สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Happy Place รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับพื้นที่ความสุขง่ายๆใกล้ตัวค่ะ
ช่วงนี้ค่ะพี่ฝนไม่รู้เป็นอะไรค่ะ
อืม
<coughs> ไอตลอดเวลาอ่าเพื่อนก็จะทักว่ากินน้ำผึ้งมะนาวสิวันนี้ค่ะเราเลยอยากรู้ว่ามันดียังไงนะน้ำผึ้งมะนาวตรงจุดนี้
โอ้ เสียงไม่ค่อยดีค่ะ อืม อ้อ ค่ะ
มันจะช่วยแก้ไอแก้เจ็บคอให้เราได้จริงหรือเปล่านะคะหรือว่าเป็นสูตรแบบว่าชวนเชื่อหรือว่ายังไงเรามาดูกันค่ะ
อา อา ค่ะ ก่อนอื่นต้องดูเลยนะคะว่าอาการไอเนี่ยมาจากอะไรนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอาการไออะเป็นสัญญาณว่าร่างกายเนี่ยอาจจะกำลังพยายามที่จะขับสิ่งแปลกปลอมออกมานะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นควันหรือแม้แต่เชื้อไวรัสค่ะ แต่ปัญหาก็คือเวลาที่เราไอบ่อยๆนะ
อืม
จริงๆเพื่อนอาจจะรำคาญก็ได้
เออแบบ <chuckles>
แล้วก็เออมันทำให้ระคายเคืองเจ็บคอด้วยนะคะ แล้วก็รบกวนการใช้ชีวิตประจำวันด้วยค่ะ
ค่ะแต่ว่าถ้าใครนะคะที่เกิดอาการไอนะคะเรามีวิธีบรรเทาอาการไอและเจ็บคอค่ะซึ่งเป็นสูตรที่แบบอมตะคนไทยนิยมแน่นอนค่ะก็คือน้ำผึ้งมะนาวนี่เองค่ะ
อืม ค่ะ อา ใช่ค่ะ ค่ะ แบบนี้เลยอา
อันนี้ สวยนะเนี่ยน่ากินเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าทั้งสองอย่างนี้ค่ะมีคุณสมบัติช่วยให้คอชุ่มชื้นค่ะลดการระคายเคืองและยังเสริมสร้างภูมิคุ้มกันไปด้วยกันเลยค่ะ
อาค่ะ อืม ค่ะ พลังของมะนาวและน้ำผึ้งนี้ต้องบอกเลยว่าสุดยอดนะเวลาบวกกันแล้วนะคะ อ่าเพราะว่ามะนาวนะมีสารสำคัญค่ะที่ช่วยป้องกันไม่ให้ไวรัสเข้าเซลล์นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังช่วยละลายเสมหะได้ดีด้วย เพิ่มธาตุไฟนะคะ ช่วยช่วยย่อยนะคะ และที่สำคัญช่วยให้สดชื่นด้วยค่ะ
ค่ะ
ส่วนน้ำผึ้งนะก็ไม่มีดีไม่แพ้กันเลย ไม่ได้แค่ว่าหวานอร่อยอย่างเดียวนะ
อืม
แต่ยังช่วยบำรุงกำลังด้วยค่ะ แก้อ่อนเพลียนะคะ แก้ไอแก้เจ็บคอค่ะ จับคู่กันแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่านี่เป็นคู่แท้แก้ไอที่จริงๆเลยค่ะ
เอ่อ เหมือนคู่รักที่พลัดพรากกันมานานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ต้องอยู่คู่กันค่ะ
ค่ะจริงๆนะบางทีแบบเราไม่เจ็บคอเรายังอยากกินเลยเย็นๆอะไรสด่
อืม ใช
ชื่นให้มันแบบชุ่มคอนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งสำหรับใครนะคะที่อยากแก้ไอด้วยน้ำผึ้งมะนาวนะคะเรานะคะมีสูตรให้มาลองทำตามกันดูนะคะ
อืม อืม ค่ะ
ซึ่งง่ายมากค่ะน้ำอุ่นนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
อาส่วนผสมค่ะ
น้ำผึ้งสามสิบมิลลิลิตรน้ำมะนาวสิบห้ามิลลิลิตร
ค่ะ
ตบท้ายด้วยเกลืออีกเล็กน้อยอ่าติดปลายเค็มนิดนึงค่ะผสมคนให้เข้ากันนะคะแล้วก็เติมมะนาวฝานบางๆนะคะ
นิดหนึ่งเนาะอืมใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กินคู่กับน้ำมะนาวน้ำผึ้งของเรานั่นเองค่ะให้ความสดชื่นนะคะดื่มตอนอุ่นๆช่วงเช้าหรือว่าก่อนนอนรับรองคอชุ่มชื้นแน่นอนค่ะ
อืม สุดยอด อยากชิมแล้วแหละตอนนี้ค่ะ
ใช่เห็นไหม
ค่ะ เมื่อดื่มน้ำมะนาวน้ำผึ้งของเราแล้วนะ ถ้าอยากให้อาการไอดีขึ้นนะแล้วก็เจ็บคอหายเร็วขึ้น
อืม
ก็อย่าลืมค่ะ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆ
อืม
แล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารรสจัดนะคะ ก็จะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยฟื้นตัวได้เร็วขึ้นค่ะ แต่ถ้ายังไอไม่หยุดนะคะ มีไข้สูงด้วยหนาวสั่นด้วย อันนี้ก็หยุดเถอะ
ไปหาหมอไหม <chuckles> เออ
พ ไปหาหมอเถอะค่ะ อันนี้เพราะว่าถ้าเกิดเป็นอะไรมากกว่าแค่การไอเนี่ย
ใช่ค่ะ
คุณหมอจะได้รีบรักษาให้ทันค่ะ
ถือว่าเป็นความรู้ที่ดีๆเลยนะคะวันนี้ค่ะ
อืมค่ะ
น้ำผึ้งมะนาวนะคะคู่แท้แก้ไอจริงๆค่ะทั้งชุ่มคอเสริมภูมิคุ้มกันร่างกายนะคะทำก็ง่ายค่ะตามสูตรที่เราบอกไปนะคะอุปกรณ์ก็ไม่ได้ใช้เยอะแยะเนาะ
อืม ค่ะ อืม ใช่ ไม่ ไม่ไม่ยากเลย
ลองไปทำกันดูนะคะแล้วก็มาบอกกันด้วยเนาะว่าทำแล้วอร่อยไหมบ้านไหนอร่อยกว่ามาขิงกันก็ได้
ค่ะ ใช่หรือบ้านไหนมีสูตรเด็ดมากกว่านี้แนะนำได้เลย
ใช่ค่ะหรือว่าจะเติมอะไรไปอย่างนี้นะคะมาบอกเรากันดีกว่าค่ะแล้ววันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับรายการ Happy Place สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ